กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้นะครับเป็นเรื่องการหารือเกี่ยวกับเรื่องของโรค Lumpy Skin Disease นะครับซึ่งถือว่า เป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นไวรัสที่ระบาดในโคกระบือนะครับแล้วก็โดยเฉพาะภาคอีสานนะครับถือว่าเป็นปัญหาหนักมากนะครับ ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีประภัตรโพธสุธนนะครับซึ่งท่านได้ ไปเยี่ยมที่มหาสารคามในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า แนวทางในการจัดการของรัฐบาลเนี่ยท่านก็ได้ให้แนวทางในการชดเชยในการที่จะรักษาในการป้องกันนะครับ ท่านประธานครับ โรค lumpy skin เนี่ยถือว่าเป็นโรคระบาดในสัตว์ก็คือโคกระบือนะครับมหาสารคามของผมนี่มีประชากรโคเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ตัวนะครับแล้วก็เป็นกระบืออยู่ ห้าหมื่นหกพัน ตัวนะครับทั้งหมดก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ตัวนะครับป่วยประมาณสองประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวนะครับแล้วก็ตายนะครับเป็นตัวเลข หนึ่งพัน เก้าสิบเอ็ด ตัวอันนี้เป็นตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการนะครับรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการรายงานจากทางผู้ใหญ่บ้านทางกำนันนะครับซึ่งถือว่าชาวบ้านเนี่ยประสบปัญหาเยอะนะครับเพราะว่าอะไรครับ วัวนะครับกระบือ ของเขาแต่ละตัวเนี่ยต้องไปกู้ไป ลงทุนเอาทรัพย์เอาสินไป จำนองจำนำแล้วเอามาซื้อนะครับเพื่อเป็นการลงทุน ให้กับครอบครัวถือว่าเป็นทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของครอบครัวของเขานะครับมาแล้วการที่ โคกระบือได้เสียไปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับและประการที่สองครับก็คือเรื่องว่าการรักษานะครับตอนนี้ชาวบ้านก็เหนื่อยครับเพราะว่าค่ารักษาโรคนี่นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าแต่ละครั้งนะครับเข็มหนึ่งสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้างนะครับ ไม่รู้กี่เข็มนะครับชาวบ้านก็ไม่มีตังค์นะครับ แล้วก็ต้องมาต้องมาเสียค่ารักษาของโรค lumpy skin นะครับ ผมเนี่ยเป็นเป็นหมอคนนะครับก็ไปศึกษาเรื่องนี้นะครับเป็นก็มาเป็นหมอ สัตวแพทย์จำเป็นนะครับก็ทราบว่าเป็นโรคไวรัสแล้วก็มีระยะฟักตัวสามสิบวันนะครับแล้วก็รักษาเนี่ยจริงๆถ้ารักษาตามอาการนะครับเพราะไวรัสเนี่ยรักษาตามอาการแล้วก็ ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะครับ อัตราตายก็ไม่สูงนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับก็จะฟื้นกลับคืนมานะครับช่วงอาทิตย์แรกชาวบ้านตกใจเพราะว่าวัวกระบือก็จะซึมนะครับผมนี้ไปที่ เอ่อเรียกว่าคอกของวัวเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับโรคนี้เนี่ยนะครับปัญหาก็คือว่า อันนี้เป็นรูปท่านประภัตร โพธสุทนไปที่มหาสารคามนะครับเราไปท่านไปฉีดวัคซีนนะครับนี่ก็จริงๆวัคซีนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมจะอภิปรายต่อไปนะครับ แล้วโรคนี้เนี่ยครับในอนาคตนี่เป็นอาจจะเป็นโรคตามฤดูกาลนะครับเหมือนโรคไข้เลือดออกของคนนี่แหละครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะหายไปแล้วก็จะกลายเป็นโรคตามฤดูกาลเพราะฉะนั้นการวางแผน ในการที่จะ เอ่อเป็น เรื่องวัคซีนนี่เป็นเรื่องสำคัญวัคซีนตอนนี้ อาจจะไม่สำคัญแล้วนะครับเพราะว่ามาไม่ทันนะครับติดไปแล้วหรือบางคนมีเชื้อไปแล้วนะครับแล้วไปฉีดวัคซีนนี่ ยิ่งทำให้ โรคยิ่งแย่ลงนะครับนี่ก็คือเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นในอนาคตก็คือว่ารัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญในการที่จะเป็นฐานผลิตวัคซีนนะครับซึ่งตอนนี้ได้ แต่ได้สนทนากับท่านประภัตร โพธทนก็ชื่นชมนะครับท่านมีวิสัยทัศน์ที่ทำให้ มหา ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นฐานผลิตวัคซีนนะครับซึ่งว่าโรคนี้เนี่ยในอนาคตอาจจะเป็นโรคที่ประจำ ท้องถิ่นแล้วก็เป็นโรคประจำฤดูกาลและอาจจะต้องฉีดวัคซีนเป็นประจำนะครับนี่อัตราการชดเชยนะครับที่ทางรัฐบาลได้กำหนดไว้กรมบัญชีกลางได้กำหนดไว้นะครับตอนนี้มีกำหนดแค่ ไม่เกินสองตัวนะครับแล้วก็อายุน้อยกว่าหกเดือนเนี่ยวัวให้ หกพัน กระบือให้ แปดพัน นะครับหกถึงสิบหนึ่งปีได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับกระบือได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับมากหนึ่งปีถึงสองปีเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นหกพัน กับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับมากกว่าสองปีก็ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสองพัน นะครับซึ่งท่านประธานครับ ค่าชดเชยเนี่ยไม่ตรงกับราคาของกระบือ ของ โคที่แท้จริงนะครับชาวบ้านก็ต้องขาดทุนนะครับแล้วก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินกับ สหกรณ์ต่างๆนะครับก็นำเรียนรัฐบาลเพื่อจะจัดงบชดเชยเป็นพิเศษนะครับคือว่าตัวนี้นะครับโรคคนก็เกิดขึ้นแล้วเงินกู้เราก็มากมายนะครับขอให้ท่านอย่าช้าเหมือนโรคโควิดนะครับวัคซีนช้าทุกสิ่งช้านะครับทำให้เกิดปัญหาที่ไม่ทันท่วงทีนะครับแล้วโรค นี้นะครับก็เหมือนโรค โควิดของคนนะครับก็คือโรค lumpy skin เนี่ยอยากให้มีการ ขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าตอนนี้ระบาดไปทั่วแล้วนะครับมหาสารคามของผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ตายไปพันกว่าตัวแล้วนะครับแล้วก็มีอำเภอเมืองเนี่ยป่วย ห้าร้อยหกตัวนะครับตายหนึ่งร้อยสี่ตัวนะครับอำเภอแกดำเนี่ยป่วย สามพันหก ตัวตายหนึ่งร้อยแปดตัวนะครับแล้วก็ทางปศุสัตว์นะครับจริงๆผมก็ไปหาทางปศุสัตว์นะครับท่านก็ทำเต็มที่แต่ว่า งบประมาณน้อยคนน้อยนะครับก็ต้องสนับสนุนเวชภัณฑ์จากอบตอบจซึ่งก็ยังไม่เพียงพอนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอสนับสนุนจากรัฐบาลไม่เป็นเรื่องเวชภัณฑ์นะครับการวางแผนในการที่จะสั่งวัคซีนตอนนี้เห็นว่าท่านสั่งมา สามแสน โดส หกหมื่น โดสนะครับตอนนี้ก็อาจจะไม่ทันท่วงทีนะครับแล้วก็เวชภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งคือเวชภัณฑ์ในการยาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็ยารักษาโรค ที่แทรกซ้อนนะครับซึ่งตอนนี้ทางพื้นที่ก็ยังขาดแคลนนะครับแล้วก็ ชาวบ้านนะครับเสียเข็มละสามร้อย ห้าร้อยนะครับเงินเขาก็จะหมดไปนะครับก็นำเรียนท่านประธานว่าตอนนี้นะครับอยากให้รัฐบาลนะครับสั่งการให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ ท่านประธานบอกว่าจะเสนอรัฐบาลให้มีการชดเชยให้เป็นสองเท่าของราคาปัจจุบันแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนกระบือที่สองตัวกระบือโคที่สองตัวนะครับก็ฝากรัฐบาลว่าขอให้อย่า จำกัดนะครับจำนวนโคกระบือสองให้ชดเชยให้เร็วนะครับให้เต็มราคานะครับแล้วก็ต้อง แก้ไขปัญหาล่วงหน้านะครับอย่าให้ชักช้านะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประภัตรโพธสุธนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไปเยี่ยมเยียนนะครับที่มหาสารคามแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้การสนับสนุนหลายๆอย่างนะครับขอบคุณมากครับ